สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้ก็อยู่กับเฮียแมวรีวิวเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fortune Ox ของเกม PG SLOT นะครับผมวันนี้เราก็จะไปกันอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับมาดูตารางการจ่ายกันก่อนยังไม่พูดเยอะนะครับเกมมันคล้ายๆเกมหนูนะ คล้ายเกมหนูเกมเสือเลย นะครับผมเป็นตระกูลเดียวกันนะครับรูปแบบเดียวกันเลย รายจ่ายก็จากซ้ายไปขวา เข้าทั้งหมด10รายจ่ายนะครับ ตัวสัญลักษณ์ทั้งหมดมี7ตัวรวมใบนะ ก็จะมีโดดนะครับผมเข้าเต็มแถวคูณ10แค่นั้นเองไม่พูดเยอะแล้วไปกันอย่างรวดเร็ว ขอเบ็ด 10% แล้วกัน เพราะนำทุนมันน้อยนะครับอุ้ย หมุนแรกคูณ10เลยไหม โอ้โหนึกว่าจะคูณ10โอ้โห เอาเรื่องอ่ะ บวกมาละ ถือว่าเปิดหัวได้ดี นี่ไง ใจเย็นๆครับเราต้องใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชม
666，太秀了！
คิดกันใหญ่ใจต้องแบบนิ่งๆหน่อยเพราะทุนเราน้อยจัด <laughs> ทุนน้อยนิดนึงนะครับ เจ็บมาเยอะนะครับ กับแมนยูเจ็บมาเยอะนะ โดดโดดโดดดิ ยัง มึงไม่มาหรอก กูรู้ มึงอย่าหลอกกูเลย3ครั้งแรกแหละไม่มาหรอก จริง นี่มาลุ้นกันครั้งที่4เพราะว่ามันมา ซองแดงคูณ10ดิ โอ้ยังไม่มาคูณ5เอ้ยครั้งที่5นะครับ โอ้มาย้ำแบบนี้ซองแดงต้องเข้าแล้ว ไม่คูณด้วย โอ้โหสมถุยจัดเลย
666，
ไปเทอร์โบเลย โดดอีกแล้วครับ โดดดองดองเป็นวัวจริงปะเนี่ย วัวพยศอย่างนั้นหรือ โดนกู ขอแค่คูณ10อะไรก็ได้ตอนเนี้ย ขอให้หนีจากทุนก่อน ตัวนี้มาจริงเปล่ามันจะมาจริงหรือเปล่า โอ้โห ขึ้นเป็น10 บาทเลย 10% โดดอีกไหมเอ้ยนึกว่าจะโดดรัวๆ เฮ้ยเฮ้ย พอขยับเบ็ดแล้วไม่ โอ้โห ทำเป็นเล่นไป อุ้ยคูณ10นี่คูณข้างนอก ไอ้ยะใช่ใช่ นี่เลย นี่เลยครับ หวานเจี๊ยบอ่ะ อู้โดด มาดิ มาดิวะ มึงก็มาดิว่ามึงจะสู้กับเฮียแมวอย่างนั้นเหรอ เออกองแกง อยากกองแกงได้ปะ กองแกงอะไรวะตัวนี้แหละตัวนี้แหละ โอ้ไม่คูณ10ว่ะแต่ไม่เป็นไรกูเอา กี่ลายวะนะ5 ลายเหรอกู9 ลายครับ ขาดลายเดียวโอ้ เอาเรื่องครับขออนุญาตขึ้นเบ็ด50เลยแล้วกันนะครับผม โอ้โหถ้ามาคูณ10เมื่อกี้ รู้เรื่องเลย นะคูณ10เมื่อกี้ได้เลิกแน่นอนนะเพราะทุนเราน้อยจริงๆ คูณ10รอบนี้น่าจะได้ที่แล้วล่ะ เต็มถัง อย่านะอย่านะอย่าทะลึ่งนะ ขอคูณ10อีก เน้นๆดอกนี้ขอเน้นๆเน้นๆ อะไรโอ้โหประทัด เอ้ยอย่าเพิ่งมาเลย ส้มกับประทัดเอาไปเก็บก่อน ซองแดงกูเอานะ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 มาดิวะ รู้เรื่อง กูบอกแล้วว่ารู้เรื่อง กูตึงไงกูตึงไง ทำได้ครับ ระดับเฮียแมว ใจนิ่งอยู่ละ เอา <laughs> อีกเยอะมึงอะ ไปครับแยกย้าย
ดีดพ่องดิยัดแม่กูดีดบ้านพ่องดิหลีกไปดิพ่องดิแดกแต่น้ำท่อมดีดพ่องดิกูไม่นอนถ้ากูยังไม่เสร็จเอาตีมากายหน้าถ้ากูคำไม่เด็ด